สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับสองบ่าวไชเวท channel อีกแล้วพี่น้องพบพ้อกันในบรรยากาศ แสงแดดเนาะพี่น้องวันนี้ก็ได้ อยู่ป่าพี่น้องเอ้ยป่า อยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า วันนี้ก็ได้ ออกมาหา เกี่ยวหญ้าเนาะเกี่ยวหญ้าตัดหญ้าให้งัว นี่เนาะอยู่ข้างป่าอ้อยพี่น้องเอ้ย นี่หาตัดหญ้าแถวป่าอ้อยนี่ละพี่น้องเอ้ยนี่ หญ้าเขาก็ได้ บ่ได้เนาะมันก็ได้กระสอบ กว่าๆเนาะแดดมันนี่ก็ได้โอ้แดดแห้งเลย สู้แดดสิบ่ไหวพี่น้องเอ้ยแดดคักมันนี่ก็ได้ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศปลอดโปร่ง แสงแดดแจ่จ้าเนาะ โอ้เมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อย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  ออกทงออกท่าออกให้ออกนาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวขาให้งัวกะ เมื่อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราก็มาพ้อสมุนไพรเนาะสมุนไพรชนิดหนึ่งพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเคยเห็นบ่ มันจะเป็นดอกสีแดงๆเนาะ ดอกแดงๆ นี่เป็นลำต้นพี่น้องเอ้ยเป็นต้นเนาะเป็นต้น บ่ใหญ่ปานใดเนาะ นี่ก็มีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรเนาะผู้ใดเคยใช้เคยนั่นก็อาจสิรู้ดีเนาะ นี่เนาะ สมุนไพรพี่น้องสมุนไพร ตัวนี้ก็ดี หลายอย่างเนาะ ดีหลายอย่าง ปัวถึก กับพยาธิหลายอย่างหลายแนวเนาะ อืม นี่เด้อพี่น้องใครเคยเห็นบ่นี่ก็คือใบของเพิ่นเนาะ นี่ก็ใบ นี่ใบแล้วก็สีออกดอกงามนี่ก็ออกดอกเนาะ ออกดอก ออกเป็นดอกนี่ดอกสีแดงๆ เนาะทางบ้านพี่บ้านน้องเอิ้นว่าต้นอีหยังอันนี้เนาะ ต้นยางนี่ หันเฮาก็ เคยนำใส่เนาะนำใส่เอา หัวหรือว่าเอาหากของเพิ่นมาผลทาเนาะผู้ใดเป็นผี ผีน้องอิหยัง ปัวพอบรรเทาได้พี่น้องหรือว่าหายขาดได้เนาะอันนี้ก็ได้ เป็นต้นตังไก่เพิ่นว่าเนาะ สมุนไพรชนิดนี้ก็ ต้นตังไก่แต่บ้านพี่บ้านน้องสิเอิ้นคือกันบ่เนาะหรือว่าจั่งใด ต้นตังไก่ นี่เพิ่นสิเป็นดอกสีแดงๆแล้วก็มีใบเรียงคู่เนาะใบเรียงคู่ เพิ่นสิเกิดตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เกิดตามธรรมชาติ เนาะ แหมเกิดตามธรรมชาติตาม หัวไฮ่ปลายนานี่แหละเนาะเพิ่นก็ได้ แต่เพิ่นก็มีสรรพคุณ มีประโยชน์